ครับพี่น้องกะมา ชมบรรยากาศ นาข้าวอีกคือเก่าเนาะครับผม ตอน9 โมง 10 โมงเช้าเนาะครับผม ในวันที่16เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็วัน ร่ำวันรวยเนาะครับผมแม่นบ่เนาะลุงทองเว้าถืกบ่บ่ล่ะเนาะครับผม <laughs> เว้าถืกเว้าผิดก็ขออภัยด้วยครับผมพี่น้อง ลุงทองก็ว่างเนาะครับผมเฮ็ดบ้านก็มุงหลังคาเสร็จแล้วเนาะครับผมลุงทองก็ได้มานาพาพี่น้องมารับชมป่าเขาอีกคือเก่าเนาะครับผมหลังจากที่ ฝนเพิ่นก็ได้มืดครึ้มมาแบบนี้แหละพี่น้องตลอดเลย เนาะครับผมแต่เมื่อคืนนี่ก็อู้ว่าสิท่วมพี่น้อง ก็บ่ท่วมซ้ำเนาะครับผมก็ก้ายหายไปมิจิลีเนาะครับผมฟ้าแจ้งจางปาง เนาะครับเช้านี้ก็ลมว่อยๆเบิ่งพี่น้องลมเย็นสบายเนาะครับผม ฝนก็ตกอยู่พี่น้องว่าแล้งก็แล้งว่าฝนตกอยู่ก็ตกอยู่เนาะครับผมหังบ่พอสิได้น้ำพี่น้อง ตกไปปล่อยพี่น้องลิ้นแซะแซะก็หายไปเนาะครับผมส่วนมากแล้วก็แล้งหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เนาะครับผมน้ำก็ได้แห้งเหือดลงไปแล้วเนาะครับผมหญ้าเพิ่นก็ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอ้ยหญ้าไอ้ที่ลุงทองว่าหญ้าส้มหญ้าผือนี่ หญ้ากกนี่ขึ้นดีแห้งพี่น้องเบิ่งดอกเป็นแซวๆเลยเนาะครับผม ดอกเพิ่นแก่แล้วเพิ่นก็สิตายเลยพี่น้องฉันมีน้ำมาขัง เนาะครับผมแต่ว่าฉันบ่มีน้ำมาขังเพิ่นก็สิแตกก็ออกใหม่เพิ่นก็สิขึ้นยอดใหม่ได้พี่น้องเพิ่นก็บ่ตายง่ายๆเนาะครับผมจากนอกจากสิมีน้ำเท่านั้น เนาะครับผมฝนก็ตกบ่พอสิได้น้ำดอกพี่น้องนี่ ขัง อยู่น้ำมุมนั่นแจ้แค่นี้แหละครับผมพี่น้องเนาะครับผม ไอ้เขากับบ่มีผลกระทบกับภัยแล้งหยังดอกครับพี่น้องกับบ่ทันได้ถือว่าเป็นภัยแล้งเนาะ ก็ถือว่าฝน ถิ่มช่วงไปเนาะครับผมแต่ว่าก็ถิ่มด้นแห้งได้พี่น้อง จังหวัดสุรินทร์จังหวัดลุงทองนี่ก็ บ่ตก ตาไอ้ตอนล่างของจังหวัดสุรินทร์เนาะครับผมสำหรับไอ้ตอนกลางตอนบนขึ้นไปเพิ่นก็ตกดีอยู่พี่น้อง เนาะครับผมสำหรับ จังหวัดสุรินทร์จังหวัดไอ้ ที่ติดเขตชายแดนกัมพูชาเนาะครับผมเมื่อวานนี้ก็มี การเกิด ปะทะคารมขึ้นนิดหน่อยเนาะครับผมที่เขาตาเมือนทมเนาะครับผมปราสาทตาเมือนทมพี่น้อง ก็ตกลงกันได้ดีเนาะครับเพราะว่าผู้หญิงเพิ่น มาสีนาดา ทหารไทยเฮาเนาะครับผมเว้ามาน้องมาแนงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตะจีกปากคือว่าแหละ <laughs> นะครับผมอ่ะนั่นก็เรื่องของ ไอ้ ทั้ง เขตชายแดนกัมพูชาของเฮาเนาะครับผมพี่น้องอ่ะก็คงจะ พาพี่น้องมารับชมหน้าเขาต้นเช้าๆกะ สวยงามดีอยู่พี่น้องเนาะครับอากาศก็เย็นสบายก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็บ่ตกเนาะครับผมตั้งแต่พุ่นละ เดือนมิถุนามาเนาะครับผมพี่น้องเนาะครับผมจนฮอดเดือนกรกฎาคมกลางเดือนแล้วเนาะครับผมก็ยังบ่มีฝนที่มาตกใจอยู่ แต่ว่าตกบ่ก็ตกครับผมดินแสดไปก็หายแม่นพี่น้องเนาะครับผม แต่ว่าก็ได้ความชุ่มชื่นอยู่เนาะครับเนาะ ครับผมมีปัญหากันเนาะครับผมก็ ต่างคนก็ต่างรอเนาะครับผมรอหว่านปุ๋ยพี่น้องไอ้สำหรับผู้เพื่อนที่เฮ็ดข้าว ใส่เคมีเนาะครับผมเพิ่นก็รอหว่านปุ๋ยก็จมกันแซวแล้วพี่น้อง บ่มีน้ำบานนี้หญ้าก็ท่วม เนาะครับผมหว่านปุ๋ยก็บ่ได้เนาะครับเนาะ ก็รอกันไปสำหรับเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ลำบากเนาะครับผมฝนฟ้าอากาศบ่ดีก็ บ่ได้ผลผลิตเนาะครับผมพี่น้องเอ้ยก็เสียเวลาเนาะครับผม ก็คงจะประมาณนี้แหละครับพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอสวัสดีครับผม